ภูมิใจที่สุดกบเผยความในใจหลังคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 11 กันยายนกบสุวนันท์ ปุณณกันต์ได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่อง อุ้มรัก เกมลวง ช่องวัน 31 นาฏราชครั้งที่ 12 ประจำปี 2563 และสามารถคว้ารางวัลดังกล่าวมาได้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของกบสุวนันท์เธอได้โพสต์ภาพขณะที่รับรางวัลพร้อมแคปชั่นว่า ความภูมิใจอีกครั้งในชีวิต ความที่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะได้รับรางวัลนี้เลยทำให้ตกใจและดีใจมากกบเริ่มการทำงานด้วยเรื่องนี้ด้วยความตื่นเต้นและสนุก สักพักเริ่มกังวล กลัวในความเกรี้ยวกราดของยายเกียวสักพักเริ่มเครียดกับความยากของบทบาท สักพักเริ่มปวดหัวปวดตา เมื่อฉากร้องไห้มาทั้งตอน สักพักเริ่มสดใสเมื่อมีหมอเจตเข้ามา และมีความสุขเมื่อคนชอบละครเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่ให้คะแนนกบนะคะ ขอบคุณช่องวัน พี่บอย พี่ป้อน พี่รัก ขอบคุณพี่เจี๊ยบวัฒนา ขอบคุณแก้วฉัตรแก้ว ขอบคุณนักแสดงทุกท่านที่ทีมงานทุกคน และขอบคุณแฟนคลับละครเรื่องนี้ทุกคนนะคะ นาฏราชครั้งที่ 12 นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม